สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่สาขาวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสาขาวิชาน้องใหม่นะคะในคณะศึกษาศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ก็จริงๆจุดเด่นของสาขาสังคมศึกษานะคะที่นี่นะคะสำคัญเลยเราผลิตบัณฑิตนะคะเพื่อออกไปพัฒนานะคะเพื่อหล่อหลอมเพื่อไปสร้างเยาวชนนะคะให้เป็นพลเมืองที่ดีพลเมืองที่เข้มแข็งนะคะในการก้าวเข้าสู่สังคมที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วให้ เยาวชนเหล่านั้นเนี่ยค่ะมีความรู้เท่าทันกับสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะและที่สำคัญนะคะสังคมศึกษาจะหล่อหลอมและก็สอนให้ทุกคนนะคะสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุขค่ะ และ จุดเด่นนะคะสำคัญ ของหลักสูตรนะคะในการจัดการเรียนการสอนที่สำคัญนะคะเราจะเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบ active learning นะคะให้ผู้เรียนเนี่ยค่ะได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริงซึ่งเราจะมีให้นักศึกษานะคะออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่นะคะซึ่งจะได้ไปเจอกับประสบการณ์กับโรงเรียนหรือสถานศึกษาต่างๆนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ชัดเจนโดยตรงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะในการจัดการเรียนการสอนของสาขาสังคมศึกษาของสาขาสังคมศึกษานะคะที่นี่นะคะก็คือมีความ สัมพันธ์เชื่อมโยงกันกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะรัฐศาสตร์นะคะซึ่งผู้เรียนจะได้รับการถ่ายทอดความรู้นะคะจากเจ้าของศาสตร์เจ้าของสาขาวิชาโดยตรงนะคะซึ่งจะทำให้ ความรู้เฉพาะเนี่ยค่ะมันจะติดตัวกับผู้เรียนไปเลยนะคะซึ่งเราจะเรียนรู้กับเจ้าของสาขาวิชานะคะทั้งจากสาขาศาสนาปรัชญา นิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะคะสังคมวิทยาภูมิศาสตร์และก็ประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับสังคมศึกษาทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะและสำหรับนะคะ จบไป อ่าทำอะไรก็มีข้อสงสัยมีข้อคำถามใช่ไหมคะแน่นอนเราเรียนสาขาวิชาชีพครูนะคะเราก็สามารถจะไปสอบไปประกอบวิชาชีพครูอาชีพสำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะได้ก็คืออาชีพของครูนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบบรรจุในของภาครัฐของภาคเอกชนแต่ถ้านอกเหนือจากครูจะเป็นอะไรได้บ้างสำหรับสาขาวิชาสังคมศึกษานะคะยังไปเป็นนักพัฒนาสังคมไปทำงานในองค์กร เอ็น จี โอ หรือไปเป็นติวเตอร์นะคะที่จะทำให้สังคมเนี่ยค่ะพัฒนาสังคมในบริบทต่างๆนะคะตามความสามารถนะคะขอบคุณค่ะ
ลองทิ้งท้ายสักนิดนึง คล้ายๆสรุป เชิญชวนให้มา
อ่า สาขาสังคมศึกษานะคะก็เป็นสาขาน้องใหม่นะคะก็ขอฝากเชิญชวนนะคะให้กับนิสิตนักศึกษานะคะที่มีความสนใจนะคะอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเราในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็งนะคะโดยเฉพาะในสังคมพหุวัฒนธรรมของเรานะคะก็ขอเชิญชวนนะคะสมัครกันเข้ามานะคะ ทางสาขาสังคมศึกษายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ